อันนี้ถั่วมาจากไหนอ่ะ
มันอยู่ใน
อ๋ออยู่ในนี้อ๋อต้มยำอ่ะนี่ค่ะให้คุณผู้ชมดูนะคะ มากินกันค่ะคุณผู้ชมเกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวต้มยำพี่นกซื้อให้แม่ ไปแยกถั่วมานะ แต่ถั่วเจ้านี้ดูน่ากินนะดูอ่ะน่ากินน่าจะแบบไม่ไม่เหม็นเหินแต่ว่าเดี๋ยวแม่ลองชิมดูก่อน อืม มัน มันหวานอย่างเดียวมันไม่ มันไม่เปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่เผ็ด เดี๋ยวจะใส่น้ำส้ม หวานอย่างเดียว หวานมาก สงสัยว่าคนคนกินคงชอบกินหวาน หวานเจี๊ยบเลย ไม่เผ็ด อืม อืม ใส่พริกลงไปแล้วก็ยังชั่ว แต่พริกป่นเจ้าเนี่ยดูแล้วมันแบบไม่เผ็ดอ่ะ พริกมันมองแล้วมันแบบว่ามันมันไม่ได้ทำเองมันไปซื้อตลาดไง แล้วตลาดพวกเนี้ยมันไม่ได้พริกป่นแท้ๆมันผสมใบไม้ มันผสมใบไม้ไงคุณผู้ชม อืม อืม พริกป่นมันผสมใบไม้ แล้วเขาก็จะมีลูกชิ้นเอ็นหมูผสมมานะ อืม เนี่ย ไม่ถั่วลิสงเนี่ย ต้มยำลองใส่ลงไปคือว่ามันเป็นไง เอาถั่วลิสง ต้มยำนะใส่ถั่วลิสง คือมันหวานมากเลย หวานมาก หวานมากคุณผู้ชม เดี๋ยวอันนี้ก่อน เสร็จแล้วล้างถ้วยชามเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ขยะข้างหลังอย่าลืมเอาสองวันแล้ว ไม่ต้องแช่ตรงนี้ ลงไปเอาขยะไปทิ้งแล้วลงไปคั้นน้ำส้ม คั้นสามสิบลูกนะลูกแต่ว่าไม่ต้องใส่เกลือเยอะอันนี้รู้สึกเค็มไปหน่อย รู้สึกเค็มไปนิดนึง ต้มอ่ะ ไปทำข้างหลังอะไรที่กินอยู่แต่เชื้อโรค พูดเรื่องพิงกี้ ก็พิงกี้เขาบอกว่าตอนนี้ ไม่มีบ้านอยู่ต้องไปเช่าบ้านอยู่ อืมเขาบอกว่าบ้านที่โชคชัยสี่อ่ะ พี่สะใภ้อยู่ พิงกี้ไปเช่าบ้านอยู่กับพ่อ คนนี้ไม่ใช่ตากล้องคนนี้เป็น พนักงานขายอยู่ข้างล่าง เออใส่ใส่ถั่วป่นลงไปก็อร่อยดีนะ ตามนี้ก็คั่วคั่วแบบเป็นเม็ดๆไงไม่บดละเอียดเป็นแป้งมันไม่อร่อย อันนั้นนี่พี่นกเขาให้มาร้านครัวดอกไม้ป่า ดู ถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกเปิดมาแล้วสิบกว่าปีอยู่หน้าถนนใหญ่เลยราชมันคา ทั้งสามสิบลูกลูก อยู่ถนนราชมันคา หลังโลตัสนครปฐมเปิดทุกวันสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งนั่งกินเหล้าได้ด้วย เป็นตึกแถวสามคูหาห้องกระจกอร่อยที่สุดในโลก แล้วขายถูกด้วยหลักร้อยแต่คุณภาพหลักหมื่น นั่งนั่งอยู่แล้วหิวข้าว ลูกชิ้นก็อร่อยมาก ลูกชิ้นเอ็นหมูชอบกิน เนาะ เกี๊ยวต้มยำใส่ลูกชิ้นเอ็นหมู อร่อยมาก อืม ถูกเกี๊ยวเนี่ยเกี๊ยวลูกใหญ่มาก อืมเนี่ยเลย หมูสับด้วย อร่อยมาก อืมอร่อยมาก เป็นเกี๊ยวที่อร่อยที่สุดในโลก พี่นกอ่ะเขาจะไปหาร้านที่อร่อยที่สุดในโลกมาให้แม่กิน เขารักแม่ เขารักแม่ ป้าตา อาปากป้าตา มีขาหมูด้วย อร่อยมาก หลังทัวร์ดอกไม้ป่า ใครที่ไปกินกับพี่นกนะซื้อสบู่กับพี่นกได้เลยนะแม่ป่าเขาขายอยู่ก้อนห้าสิบบาทไม่ต้องเสียค่าส่ง สบู่หน้าใสเลยเนี่ยจัง ใครที่ไปกินร้านลุงพลก็ สั่งละซื้อกับลุงพลได้เลยตอนนี้วันนี้แม่ส่งไปแล้ว ส่งสบู่ทองคำไปให้ลุงพลร้อยก้อนส่งสบู่ เซรั่มไปให้ลุงพลร้อยก้อนไปสวัสดีปีใหม่ซื้อกับลุงพลได้เลยค่ะ ลุงพลโพทะเลบางปู อืม เกี๊ยวเกี๊ยวหมูสับ หมูสับก็อร่อยมากเกี๊ยวลูกใหญ่มาก อืม คือจะบอกว่าเกี๊ยวเจ้าเนี้ยอร่อย แล้วก็ลูกชิ้นครับเป็นลูกชิ้นเอ็นหมูนะอร่อยมากมันเด้ง ไม่ได้ผสมแป้งอ่ะ <laughs> น้ำโดบอกว่าย้อนดูแม่ร้องเพลงอารมณ์เสียทุกวันเลยค่ะ ชอบตอนแม่นอนกลางเวที <laughs> มันเหนื่อยไว้กูกลัวหัวใจวายตายกูเลยนอนเลย อย่างน้อยพัก หนึ่งนาทีก็ยังดีหัวใจจะได้ไม่วายตายคนแก่หกสิบสี่แล้วมึง แล้วเราไม่เคยเราไม่เคยเต้นเนี่ย ดูดิดูเกี๊ยวน้ำเนี่ยลูกเบิ่มเลย หนูอร่อยมาก อืม อร่อยมากเกี๊ยวน้ำต้มยำ พี่นกเขารักแม่นี่มหาเศรษฐีตัวจริงเลยนะ มีเงินเป็นหมื่นล้านนะสามีเขาอะ สามีพี่นกอะให้เงินเพื่อนทีหนึ่งร้อยล้านเลยนะลงทุนอะ ถ้าตลาดหลักทรัพย์ให้เพื่อนหนึ่งร้อยล้านไปลงทุนนะ อันนี้รวยจริง ที่เขาเปิดร้านอาหารเพราะว่าเขาอยากให้น้องเขาอะพี่นกมีน้องสาวสองคนเนี่ย มาค้าขายที่ร้านนี้พี่นก พี่นกอะดูแลน้องสาวสองคนเนี่ย เขาบอกพี่ คบหนูอะ ไม่ต้องกลัวนะว่าหนูจะเอาเปรียบพี่ ว่าไม่ต้องกลัวว่าหนูจะเอาเปรียบพี่นะพี่ โอ้ยอร่อยมาก ถั่วป่นเขาอะ แบบเป็นเม็ดๆไง เนี่ยตอนนี้แบบว่าร้านครัวดอกไม้ป่า เราเดินผ่านหน้าร้านเขากินกับข้าวหอมออกมานอกอะไรอร่อย ทำน้ำพริกกะปิก็อร่อยทำน้ำพริกเผาก็อร่อย ทำขนมจีนน้ำยาก็อร่อยทำแกงส้มก็อร่อย แกงคั่วหอยขมอร่อยที่สุดในโลก ผัดกะเพราไก่บ้านอร่อยที่สุดในโลกแล้วก็ซูชิก็อร่อยที่สุดในโลกปลาช่อนฮู้คืออร่อยที่สุดในโลกร้านเขาอะ แล้วผัดผักบุ้งนะใส่กะปินะแล้วมีกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆโอ้โหอร่อยมาก ห่อหมกทะเลก็อร่อย ปลาบู่ก็อร่อยปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว อาหารใต้นี่ชอบกินมากคืออะไรแบบคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งอร่อยมากแล้วก็ผัดกะปิ ใส่สตอใส่หมูสามชั้นนะอร่อยมาก แต่ว่าที่ประตูน้ำเนี่ยมันมีร้าน ร้านอะไรเนี่ย อร่อยมากเนี่ยอร่อยมาก อืม อาหารใต้มันทำไม่อร่อย ที่ประตูน้ำมันทำไม่อร่อย บะหมี่เกี๊ยวน้ำก็มีแต่ไม่อร่อยประตูน้ำน้ำก็เตี๋ยวแบบเจออย่างกับน้ำเปล่า อันนี้อร่อยมาก อืม หมูสับก็อร่อยมากแบบแบบโบราณไง อืม ตอนนี้ก็เสร็จกำแพงแสนเป็นงานไง มาเที่ยวแล้วแวะไปกินร้านพี่นกเลย ครัวดอกไม้ป่า นครปฐม หลังโลตัสนครปฐมถนนราชมันคาเป็นตึกแถวสามคูหาติดแอร์หน้าถนนใหญ่เลย ทำหมูแดงก็อร่อยร้านเขาอะ หมูแดงอบน้ำผึ้งแล้วก็ไก่ ไก่ย่างอบน้ำผึ้งอร่อยมากร้านพี่นกอะ มันแห้ง หนังไก่มันกรอบ ไม่มันเลย ไปกินมาทั่วโลกแล้ว ร้านครัวดอกไม้ป่าอร่อยที่สุดในโลก เพราะว่าพี่นกก็ทำกันเองอ่ะน้องสาวก็สองคนน่ะ ดูแลอยู่น้องสาวพี่นกอ่ะ อืม เที่ยวสวนหลวงเราก้าวไปแล้วไปทุกปีเลยปีนี้ไม่ไปแล้ว ขายของ อืมอร่อยมาก เนี่ยดูเกี๊ยวสิ เกี๊ยวลูกใหญ่มาก เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็ก อืม อืม โอ้โห อร่อย เนี่ยดู เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็ลูกขนาดเนี้ย แล้วข้างในอัดแน่นไปด้วยแล้วหมูสับแล้วหมูสับอร่อยด้วย ไม่มีแบบ อืม อืม อร่อยมาก อืม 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 ดูเลยคุณผู้ชม ชูวิทย์บอกว่าได้กล่าวแว่มาว่า ไม่ฟ้อง ตู้ห่าว ในคดีฟอกเงิน ถ้าหากว่า บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์ไม่ดำเนินคดีตู้ห่าวฟอกเงินก็จะไปให้ ดี เอส ไอ ทำ บอกว่าจะไปให้ ดี เอส ไอ ทำ มันเกี่ยวพันนะมันมันบริจาคให้พรรคพลังประชารัฐสามล้าน ไปฟ้องมันคดีฟอกเงินพลังประชารัฐก็ต้องถูกยุบพรรคนะ ใช่ไหมเพราะว่าศรีสุวรรณไปยื่นไว้แล้วอ่ะ อร่อยมาก อืม ใส่ลูกชิ้นเอ็นหมูอร่อยมาก เดี๋ยวต้องถามพี่นกว่าลูกชิ้นเจ้าเนี่ย ขายลูกชิ้นอย่างเดียวขายไหมอย่าซื้อลูกชิ้นเข้ามากินสักร้อยลูก อร่อยมาก โอ้ย ขอให้คุณผู้ชมดูหน่อย โอ้ย แซ่บ แซ่บอยากให้คุณผู้ชมดูเห็นแล้วจะตกใจ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม เห็นไหม เนี่ยดูสิเห็นไหมเนี่ยแซ่บอย่างเงี้ยเห็นไหม อืม เกี๊ยวลูกใหญ่ๆเกี๊ยวลูกใหญ่ๆคุณผู้ชมดูดิเกี๊ยวลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่จะผสมน้ำลงไปหน่อย มันแซ่บจนข้นเลยอ่ะคุณผู้ชม อืม แซ่บจนน้ำหูน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม เนี่ยใส่พริกลงไปตั้งห้าช้อน พริกป่นอีกครึ่งถุง โอ้ย สะใจมากๆคุณผู้ชม ตอนนี้ส้มถูกมาก แม่ซื้อสิบโลนะรวมค่าส่งด้วยนะเก็บเงินปลายทางสองร้อยสี่สิบ ซื้อมาสิบโล นี่นี่นี่คุณผู้ชมผสมผสมน้ำร้อนลงไป มันข้นไง ขนาดนี้แม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะใส่แต่ ใส่แต่ถั่วป่นแล้วก็ใส่พริกป่นนะมันข้นแบบ ข้นแบบ โดยเฉพาะแบบมันเป็นต้มยำไง เนี่ยต้มยำแล้วเราก็เราก็ใส่ถั่วลงไปใช่ไหม ถั่วเขาอร่อยเพราะว่าถั่วเขาเป็นเม็ดเม็ดเขาแบบบด อืม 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 อร่อยมาก ต้มยำไง เผ็ด มีคนถามบอกว่า อะไรนะ ได้ ซื้อสบู่อ่ะก้อนหนึ่งมันห้าสิบบาทไงแต่ตอนนี้แม่แม่จัดโปรปีใหม่ไง เป็นของปีของขวัญปีใหม่ให้พวกเราไงสามสิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรี คะแบบได้ เอาสีเขียวกี่ก้อนก็ได้สีชมพูกี่ก้อนก็ได้สบู่ชมพูก็คือสบู่เซรั่ม สบู่สีเหลืองคือสบู่ทองคำสบู่สีเขียวก็สบู่หน้าใสลีน่าจัง อืม อืมอร่อยมาก ต้มยำไงถั่ว อืม ถั่วเจ้านี้เขาคั่วเอง แล้วเขาแบบว่าไม่ตำละเอียดแบบตำหยาบๆเป็นเม็ดๆอยู่ไงมันก็เลยอร่อย อืม ถั่วลิสงเม็ดเล็กๆนี่อร่อยกว่าเม็ดใหญ่นะ อืมอร่อยมาก ต้มยำไง เกี๊ยวต้มยำ เป็นนกกลัวดอกมาป่าคนรักแม่ ไปหาร้านที่อร่อยที่สุดให้แม่กิน นี่ไงแม่กินน้ำส้มเป็นเหยือกๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม กินเป็นเหยือกๆเลยนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูแต่กินเป็นเหยือกๆแบบนี้ อร่อยมาก